ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะครับคือผมพยายามจะอยู่ทำสมาธิอยู่แล้วทุกวันนี้ก็คือเราก็อยากจะฝันว่าสักวันหนึ่งถ้าเราตายเราขอให้ได้หลับตายไปเลย ให้ให้มูลนิธิหลวงพ่อเป็นล้านเลยนะครับผมโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ซื้อลอตเตอรี่ พลัส โหลดแอปนก พลัส
น้อยคนนะครับมีบุญ <laughs> ส่วนมากแล้วเราจะต้องเจ็บปวดใช่ไหมเจ็บปวดทุกทรมานบางทีคือบางคนติดเตียงนะครับบางคนต้องเจ็บป่วยกว่าจะตายเนี่ยแต่คนที่สามารถนอนหลับและตายไปเลยนะครับมันเหมือนกับเป็นคนที่พิเศษนะไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะครับคือผมพยายามจะอยู่ทำสมาธิอยู่แล้วทุกวันนี้ก็คือเราก็อยากจะฝันว่าสักวันหนึ่งถ้าเราตายเราขอให้ได้หลับตายไปเลย <laughs> ไม่ต้องมาทรมานไม่ต้องให้ใครมาลำบากดูแลเรามาอะไรเนี่ยอนุโมทนาอ <laughs> นุโมทนา กันว่าเรา เล่าให้ฟังครับว่าได้บริจาคที่ที่นครพนม ตั้งเป็นสถาบันนะบอกอนุโมทนาครับบริจาคเงินอะไรนะ เออให้ให้มูลนิธิหลวงพ่อเป็นล้านเลยนะครับผมโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ก็อย่างนั้นก็ก็อนุโมทนากับอาเจริญศรีครับ
ท่านจะมีสติรู้ตัวอยู่ตลอด เพราะท่านมีพลังจิตมาก ท่านจะอยู่ในท่านอนบริกรรมพุทโธพุทโธไปค่ะ
โอ้ แบบนอนแบบสมาธิ
ค่ะ ใช่นอนนอนสมาธิคือนอนท่าศพอะนอนหงาย
อืม
แล้วก็บริกรรมพุทโธไปตลอด
โอ้จนกระทั่งสิ้นลม
ค่ะ จนกระทั่งไม่มีลมนั่นแหละ ก็จะพุทโธอยู่ในนั้น
ซื้อลอตเตอรี่ พลัส โหลดแอปนก พลัส
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ